คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามค่ะของพี่วาถามมาได้เลยนะคะ
ค่ะ อ่าการงานช่วงนี้จะดีขึ้นไหมคะ
โอเคค่ะ พี่วาของเราปีนี้ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่จะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ แล้วจะบอกกับพี่วาอย่างนี้ค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพี่วาเนี่ย พี่วาเนี่ย เอ่อ ก่อนหน้านี้ก็หนักมาแล้ว ปีที่แล้วก็ค่อนข้างหนัก แต่ว่าดีขึ้น แต่ว่าก็หนัก แต่ว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินค่ะ แล้วมันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น สิ่งหนึ่งคือพี่วา ทำใจให้ดี คิดดีทำดีพูดดีหมั่นทำบุญสุนทานนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้อย่าโกรธ อย่าโมโห พี่วาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด พี่วาเป็นคนที่เก็บ เก็บทุกอย่าง คิดอะไรก็ คิดอะไรก็เก็บ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยบอกถึงความรู้สึกของตัวเอง จะทุกข์ก็เก็บ พูดก็น้อย ยิ่งเวลาคิดนะ คิดเนี่ย ก็เก็บเอาไว้ในใจ เป็นคนไม่ค่อยแสดงออก เวลาไปที่ไหนก็ชอบดูแลคนอื่น ชอบช่วยเหลือคนอื่น พี่วาเป็นอย่างนั้นไหม
ค่ะใช่ค่ะ
สิ่งหนึ่งก็คือว่าปีนี้ค่ะพี่วา เรื่องการเงินค่อนข้างเด่นชัดมาก การเงินเนี่ย นัทอยากให้พี่วาเนี่ยกลับไปโฟกัสเรื่องของการทำรายรับรายจ่าย พี่วาบอกเกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรกับดูดวงวะ เกี่ยวพี่ แล้วจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย อย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็คือการที่ เราไม่สามารถควบคุมเงินได้ ในพื้นดวงของเราค่ะ การเงินเนี่ย เวลาที่เรามีเงินเข้ามาเนี่ย บางครั้งบางทีเนี่ยเรามักจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ถูกต้องไหมคะพี่วา
ใช่ค่ะ
การเงินของเราค่ะ มักจะถูกบางครั้งบางทีนะ เราอะหาของเราไม่ดีแต่เราอะก็ต้องมีการเหมือนกับคนนั้นขอยืมหน่อย คนนี้ขอโดยเฉพาะกับเพื่อน แล้วก็มักไม่ค่อยได้คืน
อืม
แล้วก็พวกเอ่อลูกน้องหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บริวารที่เป็นแบบคนที่อายุน้อยกว่า แล้วเราก็เป็นคนที่ เออ ไม่เป็นไร หน้าใหญ่นิดๆ อารมณ์เหมือนพี่ใหญ่อะ จริงไหมพี่วา
อืม ใช่ค่ะใช่
พี่วาคะ ปีนี้นะ แก้หนี้
ค่ะ
ทุกคนจดนะคะ รายรับรายจ่ายค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าวันนี้เราเป็นคนควบคุมเงินหรือคนหรือว่าเราอะถูกเงินควบคุม วันนี้พี่วากำลังเงินอะควบคุมเราอยู่ เราได้มาเท่าไหร่เราก็ต้องจ่าย ได้มาเท่าไหร่ก็ต้องจ่าย แล้วมันก็เหมือนจะไม่พอ แล้วที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างหนัก แล้วก่อนหน้านี้มาก็มีก็หนักนะ แต่มันก็จะมีช่วงที่ดี แต่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ดีได้หนึ่งปี แล้วก็เหนื่อยสองปี เป็นอย่างนั้นใช่ไหมพี่วา มันไม่
ใช่ค่ะ
มันไม่ขึ้นสุด มันไม่ขึ้นสุด แต่มันก็ลงไม่สุดเช่นกันนะ นั่นหมายความว่าพี่วาเนี่ยต่อให้มันจะแย่แค่ไหน มันก็ยังพอประคับประคองตัวได้ แต่เครียด
เครียดค่ะ
หยุดเครียดค่ะ หมอดูบอกให้หยุดเครียดว่ะ
<chuckles>
จริงพี่วา
เออ
สิ่งหนึ่งที่จะช่วยพี่วาได้นะคะ นั่นคือการที่เรากลับไปทำรายรับรายจ่าย ปกติพี่วาทำไหมคะ
ทำค่ะทำรายรายรับส่วนมากจะทำรายรับรายจ่ายไม่ค่อยทำ
ทำค่ะ อ่ะ นี่ค่ะตกม้าใจตอนนี้
<giggles>
ทุกคนคะ ทำรายจ่ายด้วยค่ะ รายรับเนี่ย มันทำแล้วมันฟูนะ ใจมันฟู
ใช่ <giggles>
แต่รายจ่ายเนี่ยเวลาจดที โอ้โห ไม่ไม่เหลือเลย แต่ทำนะทุกคน
เออ อืม
สิ่งนี้ที่เราอะจับเงินล้านไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเงินเราไปไหน เรารู้ว่าเงินมาจากไหน แต่เราไม่รู้ว่าเงินมันไปไหนค่ะพี่วา ฉะนั้นวันนี้พี่วาต้องกลับไปทำรายรับรายจ่าย รายจ่ายนะ แล้วเราดูค่ะว่ารายรับกับรายจ่ายของเราอ่ะ
ค่ะ
มัน balance กันแค่ไหน แล้วถ้ามันขาดเหลือยังไงอ่ะ พอเรารู้แล้วว่ามันขาดเท่านี้ เราสามารถที่จะคิดแล้วว่าเราจะต้องหาอีกเท่าไหร่ต่อเดือน ซึ่งตรงนี้เอาแค่ขั้นแรก
อืม
พี่วากลับไปทำรายจ่ายด้วย แล้วที่สำคัญจะบอกว่าเพื่อนน่ะดีไหม
ค่ะ
เพื่อนน่ะก็ดี เพื่อนกิน เพื่อนเที่ยว มีเพื่อนเพื่อนชอบกินเพื่อน แล้วเราก็ไปไหนก็ไปนั่น ได้หมดถ้าสดชื่น เกรงใจคนนะ ไม่ค่อยปฏิเสธใคร แต่อย่างหนึ่งนะคะ ปีนี้อยากให้ระวัง ใครขอยืมเงินไม่ต้องให้นะ ได้ไหม
ค่ะ
<laughs> อย่าใจอ่อนได้ไหม
<chuckles>
ใจไม่ค่อยอ่อนหรอก แต่ใจป๋า เขาลำบาก
อืม
จริงไหมคะ
ใช่ค่ะเขาลำบากก็ช่วยอะไรเงี้ย
ช่วยตัวเองก่อนนะคะตอนนี้
<chuckles>
<laughs> ได้ไหม
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เรามีปัญหาการเงินกันนั่นคือ การที่เราไม่รู้ค่ะว่าเราไม่พอ แต่เราคิดว่าเราหาได้ แล้วพอเรามารู้ตัวว่าเราไม่พอ เราก็จะเครียด นั่นแหละค่ะ ฉะนั้นวันนี้เราต้องรักตัวเองก่อน พี่วาคะ ปีนี้ณัฐอยากให้พี่อะดูแลเรื่องการเงินของเรา คือหนึ่ง ทำรายรับรายจ่ายให้ละเอียด สอง เราจะต้องรู้ค่ะว่าเรามีหนี้เท่าไหร่แล้วเราอะยังขาดสภาพคล่องของการเงินเนี่ย รายรับเราขาดเท่าไหร่ และเราสามารถที่จะหาเงินเนี่ยเพิ่มได้ค่ะ ปีนี้เรื่องการเงินของพี่เด่นมาก เด่นในที่นี้คือพี่สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเพราะปีนี้เป็นปีของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของเพื่อน อันเนี้ยณัฐอยากจะบอกเลยว่า ถ้าเพื่อนขอยืมเงิน กรุณาอย่าให้จากหัวใจ จริงๆนะเป็นคนไม่ตัดสินคน แต่ในระหว่างนั้นอาจจะรู้สึกว่า อืม ช่วยเขาเถอะ สนิทกัน ถ้าให้ไม่ได้คืนนะคะ บอกก่อน
อืมค่ะ
เตือนไว้ล่วงหน้า เรื่องของการงานปีนี้ ปีนี้จะเป็นปีที่ค่อนข้างหมุนเงินค่อนข้างเยอะนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ณัฐอยากให้พี่อ่ะ คิดดี ทำดี พูดดี อันเนี้ยทุกคนนะจะบอกเลยนะ มันเป็นเคล็ดลับของคนสำเร็จ กฎแรงดึงดูดไม่คิดเรื่องลบคิดแต่เรื่องดีพระพุทธเจ้าสอนว่าคนเราจะสำเร็จได้ด้วยกำลังใจของเรา
อืม
เหมือนกันฉะนั้นถ้าหากว่าช่วงไหนที่ช่วงไหนที่รู้สึกว่าการเงินเราแย่ อย่าเพิ่งคิดว่ามันแย่
ค่ะ
คิดว่าเนี่ยแหละคือโอกาสที่ฉันจะได้กลับมาพัฒนาตัวเองทำอย่างไรให้ฉันมีอาชีพที่มั่นคงกว่านี้ทำอย่างไรที่ฉันจะกลับมาบริหารเงินให้มันคล่องตัวมากกว่านี้ต้องเรียนรู้เรื่องอะไรนั่นอยากให้พี่โฟกัสตรงนี้ได้ไหมคะ
อืม
พี่เป็นคนที่ขยันนะเวลาทำทำสุดใจเวลาไม่ทำไม่ทำเลย
ค่ะ <chuckles> ใช่ <sneezes>
สิ่งหนึ่งที่ณัฏฐ์อยากจะบอกกับพี่ก็คือว่า ตรงเนี้ยอยากให้เดี๋ยวพอหลังจากวันเกิดไปแล้วเนี่ย ดวงมันจะเปลี่ยน ณัฏฐ์คิดว่าปีเนี้ยที่มีเพื่อนมายืมเงินน่ะณัฏฐ์ ณัฏฐ์คิดว่ามันเกิดขึ้นแล้ว แล้วให้ไปแล้วด้วย คิดซะว่า เราช่วยเขาให้พ้นให้พ้นจากทุกข์ <laughs> โอเคไหม
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ต้องคิดละว่าเขาจะคืนหรือไม่คืน เพราะว่าณัฏฐ์รู้ว่าพี่ทุกข์เรื่องนี้ จริงไหมคะ
อืม จริงค่ะ
ไม่น่าช่วยเลยเมื่อไหร่เขาจะคืนนะเราก็ไม่ค่อยจะมี ผ่านไปแล้วให้มันผ่านไปเราอะวันนั้นน่ะเราอนุญาตเราอนุญาตตัวเราให้เขาเองฉะนั้นถ้าเขาจะไม่คืนเรา เงินไม่ใช่ของของเราแล้วนะ ฉะนั้น
อืม
ฝากไปถึงทุกๆคนนะคะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราจะช่วยใครเราต้องคิดเลยค่ะว่าถ้าเราไม่ได้คืนน่ะ นั่นคือเราเราโอเคไหมถ้าเราโอเคเราค่อยให้ ส่วนคนที่ถูกช่วย แมทอยากจะบอกกับทุกคนว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ชีวิตเราอ่ะ มันมันไม่ได้คล่องตัวมากการที่มีคนช่วยเราอ่ะ ให้จดจำเอาไว้แล้วขอบคุณเขาจากหัวใจเป็นผู้รับที่ดีแล้วคืนเขา ด้วยหัวใจของความขอบคุณ ฉะนั้นน่าจะเตือนทุกๆคนนะคะว่า เรื่องของการติดหนี้ไม่มีเหตุบังเอิญ พี่วาเองก็เช่นกัน
ค่ะ
ชาติที่แล้วเราอาจจะไม่ได้คืนเขาก็ได้ค่ะ พอเขามายืมเราอยู่ๆก็ใจอ่อนซะงั้น มันก็เป็นเหตุ แต่เราไม่รู้หรอกค่ะว่ามันจริงไม่จริงแต่อย่างหนึ่งคือเรามีเรามีความปรารถนาดีกับเขาฉะนั้นเดี๋ยวพอหลังจากหลังจากวันเกิดพี่ไปแล้วนะน่าจะดูให้นะเพราะว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นปีที่พี่แบบค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยกับการหาเงินมาก
ค่ะ
ๆแล้วหาได้เท่าไหร่ใช้หมดหาได้เท่าไหร่ใช้หมดไม่พอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวหลังจากหลังจากวันเกิดพี่ที่นัดดูให้เนี่ยเพราะว่า ดวงจะดีขึ้น จะดีขึ้นนะตามดวงนะดวงนะคะนับบอกก่อนเป็นแนวทางชีวิตเราสามารถเลือกใช้ชีวิตได้
อืม ค่ะ
ในเมื่อเรารู้ว่าดวงเราจะดีขึ้นรีบทำใจให้รองรับความดีนั้นแล้วก็คว้าโอกาสดีๆให้เราได้โอเคไหม
ค่ะ
สิ่งที่จะได้ค่ะ จะได้ มรดกค่ะ
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้อง อ่ะ รู้ใช่ไหม
อืม
พี่กำลังมีเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือไม่ได้ แต่น้ำบอกว่าได้นะ อืม
อืมพี่พี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ที่ไหนเหมือนกันที่พี่หัวเราะนี่คือหมายความว่าไม่รู้จะได้ที่ไหนอืม
ไม่รู้เกี่ยวกับบ้านค่ะ
เออไม่รู้ค่ะ
จะได้ แต่ว่าถามว่า เอ่อ จะเป็นเกี่ยวกับ เกี่ยวกับที่บ้านค่ะ เกี่ยวกับ อาจจะได้เกี่ยวกับพวก เอ่อ จะได้ทรัพย์ ได้ที่ดิน ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากทางคุณพ่อค่ะ ถ้าเกิดว่า เอ่อ เป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือ เป็นผู้ชายนะคะ ที่เรานับถือเหมือนพ่อ หรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นแบบ ทาง ทางฝ่ายพ่อฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของบ้าน เรื่องของอะไรค่ะ จะได้ จะได้เงินทางด้านนี้ หรือไม่ก็คือ ขายที่ได้ อะไรประมาณนี้เลย
ค่ะ
ขายที่ได้ขาย
คือประมาณว่าหลังหลังวันเกิดนี่การงานการเงินก็จะเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นนะคะ การเงินดีขึ้น การงานดีขึ้น ใจดีขึ้น สำคัญคือวันนี้เตรียมความพร้อมเรื่องหัวใจค่ะ เรื่องของใจ ไม่ใช่ เรื่องหัวใจไม่ใช่ความรักนะทุกคน เรื่องของใจคือเรื่องของความรู้สึกจิต จิตของเราอะค่ะ ยิ่งถ้าใคร รักษาศีลไหว้พระสวดมนต์จะยิ่งส่งเสริมทำให้เรานั้นได้สิ่งดีๆที่เวลา เวลาที่มันมีปัญหาอะไรอะ มันจะไม่ตกเยอะ มันจะมีคนคอยช่วยเหลือเรา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นอยากให้พี่เตรียมความพร้อม อยากให้ใจฟูอะไรผ่านมาแล้วก็ช่างมัน ต่อจากเนี้ยให้เตรียมความพร้อมค่ะ ก่อนวันเกิดหนึ่งเดือน หลังวันเกิดหนึ่งเดือน ทุกคนคะ อันนี้ทุกคนต้องเอาไปทำนะ มันเป็นสิ่งที่คนโบราณบอกเอาไว้ แล้วก็ เป็นจริงตามนั้นนะ ในพระพุทธศาสนาก็มีค่ะในเรื่องนี้ ก่อนวันเกิดหนึ่งเดือน และหลังวันเกิดหนึ่งเดือน เท่ากับสามเดือน
อ่า
ถ้าหากว่าเราอะ วางกำลังใจของเรา คิดดีทำดีพูดดีคิดแต่ในเรื่องดีๆ แล้วเราเชื่อว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ ไม่ว่าปัญหามันจะหนักแค่ไหน ขอให้มีกำลังใจที่มันมั่นคงนะคะ แล้วเราทำแต่ความดีนะ ชีวิตของเราอะจะดีตลอดทั้งปี ต่อให้ดวงคุณจะตกก็ตาม ไม่ต้องเชื่อนะ
อืมอืม
ไปพิสูจน์ แต่ถ้าหากว่ากลับกัน ต่อให้คุณดวงดีนะ แต่ถ้าคิดไม่ดีอ่ะ พูดก็ไม่ดี ว่าคนนั้นคิดน้อยใจ คิดลบ แล้วก็ รู้สึกเหมือนเราเป็นผู้ถูกกระทำอยู่ตลอดเวลา โทษไปหมดทุกอย่าง ต่อให้ดวงดีแค่ไหน เชื่อไหมว่า ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะใจมันไม่รับอ่ะ อกุศลกรรมมันก็จะเข้ามา จะมีปัญหาอีลุงตุงนางทั้งไม่สบาย เงินไม่เข้า คุยอะไรกับใครก็ทะเลาะ ฉะนั้น ทุกคนเลือกได้ และนี่คือ สิ่งที่เราสามารถเลือกให้กับชีวิตเราได้ค่ะ ถ้าเรานับถือศาสนาอะไรให้ทำให้ทำบุญในศาสนานั้นๆนะคะ
ค่ะ อืมเข้าใจ
แล้วก็ของพี่วาเนี่ยบูรณะวัดนะคะ
ที่
ถ้านับถือศาสนาพุทธให้บูรณะวัดนะคะ ช่วงนี้นะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับบูรณะวัด
อืม
แล้วก็สิ่งที่แบบซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยจะได้ช่วยเสริมเรื่องนี้ได้ในปีนี้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะพี่ว่าเข้าใจละค่ะขอบคุณน้องณัฏฐ์มากนะคะ
ยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
จะได้ให้คนอื่น
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ